วันนี้หยงพามาทำไส้กรอกแดง
อร่อยแบบปลอดภัยไร้สารกันบูดถึงจะซื้อเขากินง่ายกว่าทำกินเองปลอดภัยที่สุดแล้วบ้านไหนชอบกินไส้กรอกแดง
แต่ บ้าน ลองมาทำกันค่ะไม่ยากเลย
ขั้นตอนแรกนะคะหยงก็จะเอาอกไก่แล้วก็สะโพกหมูมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อน หั่นเสร็จแล้วนะคะหยงก็จะเอาไปใส่เครื่องปั่น ตามด้วยแป้งมันแล้วก็เบกกิ้งโซดาปรุงด้วยน้ำตาลกับผงปรุงรสแค่สองอย่างค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือน้ำแข็งเราจะใส่ลงไปปั่นด้วยน้ำแข็งนะคะ
น้ำ
จะทำให้เนื้อหมูเนื้อไก่ของเรานะคะ เด้งฟู ปั่นให้ละเอียดให้ฟูเลยนะคะ เนื้อก็จะได้ประมาณนี้ ถ้ายังไม่ฟูนะคะ ก็ให้ใส่น้ำแข็งลงไปปั่นเพิ่มจนฟู เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่สีแดงค่ะหยงใช้เป็นสีผสมอาหารแบบน้ำนะคะค่อยๆหยดทีละนิดนะคะ
ค่อย
เดี๋ยวเขาจะแดงเกินไปได้สีที่ต้องการแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ
พอได้
และสิ่งที่เราต้องเตรียมอีกสองอย่างก็คือไส้เทียมกับกระบอกอัดไส้กรอกค่ะพิกัดต่างๆจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ
คือ ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็เอาหมูมาเตรียมอัดใส่กระบอกเลยค่ะ เตรียมลืมบอกนะคะ
บีบ
ไส้เทียมหยงใช้เป็นเบอร์สิบเก้า ก่อนที่จะบีบหมูใส่นะคะ เราจะมัดปมที่ปลายก่อน แล้วก็เจาะรูที่ปลายนิดนึงเพื่อไล่ฟองอากาศ จากนั้นก็ใส่หัวเตรียมบีบได้เลยค่ะสำหรับอัตราส่วนต่างๆเดี๋ยวหยงจะพิมพ์ทิ้งไว้ให้นะคะ สั้นความยาวและแต่ความต้องการของเราเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้นำเชือกมามัดมัดไปเรื่อยๆนะคะ ความยาวความสั้นแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย ในระหว่างที่มัดนะคะ ก็ให้ต้มน้ำรอเลย ใช้ไฟอ่อนต้มนะคะ น้ำต้องร้อนแต่ไม่ต้องเดือดจัด ใช้เวลาในการต้มประมาณสิบนาที เสร็จแล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นได้เลยค่ะ เพื่อให้เขาคลายความร้อน แค่นี้เป็นอันเสร็จแล้วค่ะทุกคน
แค่
ไส้กรอกแดงของเราในวันนี้ พร้อมทอดแล้วค่ะ